โอเค คาโนล่า ผัดคาโนล่านะ เดี๋ยวไปเอาช้อน เตอร์ตัวเนาะ เอาว่าคาโนล่า ล่าแบะอะ คาโนล่า คาโนล่า เฉยๆ น้ำหวานมาก คาโนล่า ผัดดอกคาโนล่า อร่อย อร่อย แบะ แบะ อันนี้ มันคล้ายๆ กับอะไรนะ ยอด เคยกินอันยอดกะหล่ำ หรือว่ายอดผักกาดลุยไหม ที่มันแก่แล้วมันจะแตกข้างในแล้วมันจะออกมาเนี่ย คล้ายๆ ตัวนี้เลย คล้ายๆ ยอดผักกาดลุยอะ เมื่อมันแก่แล้วมันแตก มันแทงออกมาข้างในอะนะ อันนั้นเลย คล้ายกันมาก หวาน อร่อย ดอกคาโนล่า พระเจ้าว่าที่ทอแซ่นะ ที่เชื่อ เหลือที่